สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแม้งจะพาท่านผู้ชมไปปรับสภาพดิน ลดความเป็นกรดของดินนะคะ และขจัดเชื้อราลดเชื้อราในดินค่ะ และก็เพื่อเป็นการบำรุงดินด้วยนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมที่ป้าแมงให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้เป็น ปูนขาวนะคะ ปูนขาวถามว่าป้าแมงจะนำไปทำอะไร ก็คือป้าแมงจะนำไปโรยรอบๆต้นโคนต้นของต้นพืชนะคะ เพื่อเป็นการปรับปรุงดินค่ะ ปรับปรุงคุณภาพของดินนะคะ ลดความเป็นกรด ขจัดเชื้อราค่ะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะสังเกตเห็นต้นไม้ของป้าแมงไหมคะ นี่คือต้นหมักเม่านะคะ ต้นหมักเม่าค่ะ เห็นไหมคะ สภาพดินของเขานะคะ แห้งนะคะ รดน้ำทุกวันแล้วก็ให้สารอาหารเขาก็ยังไม่งามนะคะ วันนี้ป้าก็เลยจะมา ปรับสภาพดินนะคะ ลดความเป็นกรดของดินด้วยปูนขาวนะคะ นี่เห็นไหมคะ ลดความเป็นกรดของดิน แล้วก็ขจัดเชื้อรานะคะ และยังจะไล่มดด้วยค่ะ เห็นไหมคะ มีมดนะคะ มีมดตัวดำๆนะคะป้าแมงก็จะโรยรอบๆนะคะ โรยรอบๆเลยนะคะ โรยไปรอบๆค่ะ แล้วก็ ไม่เยอะนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเยอะไปนะคะ ปูนขาวก็จะไป ทำลายพวกจุลินทรีย์นะคะ ไม่ดีค่ะ ตรงนี้อีกนะคะ เป็นต้นเม่าค่ะ ต้นหมากเม่านะคะป้าแมงปลูกไว้3ต้นค่ะ โรยลงไปเลยนะคะ รอบๆ <coughs> ขออภัยนะคะท่านผู้ชม แมงไอนิดหน่อยค่ะ โรยลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะรดน้ำตามค่ะ ต้นนี้ด้วยนะคะ เป็นหมากเม่าค่ะ ดินเป็นกรดนะคะ ช่วยได้ค่ะ แมงก็จะ โรยรอบๆนะคะ โคนต้น เพื่อปรับดินนะคะ เพื่อปรับค่า pH ลดความเป็นกรดของดินนะคะ โรยนะคะ ปรับสภาพดินค่ะ โรยไปเลยนะคะ ไม่ต้องโรยเยอะค่ะ เพราะว่า ถ้าโรยเยอะไปนะคะ ก็จะไม่เป็นผลดีนะคะ แล้วก็ค่อยรดน้ำตามนะคะ โอเค ค่ะ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ มาโรย ปูนขาวนะคะ ปรับสภาพดิน ลดความเป็นกรดของดินนะคะ แล้วก็ขจัดเชื้อราในดินค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ แบงก์ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ